ณสถานที่แห่งนี้ มีความสงบเย็น ท่ามกลางแมกไม้ธรรมชาติ เป็นธรรมอุทยานกลางพระนคร ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันไพศาล เพื่อพุทธศาสนิกชน จักได้ปฏิบัติธรรม เจริญจิตภาวนาสัมมาปฏิบัติตามพุทธวิธี ณ สัปปายสถานนาม ศาลาพระราชศรัทธา วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร ถนนพระรามหนึ่ง เขตปทุมวัน กรุงเทพ ณ ธรรมสถานแห่งนี้มีการอบรมธรรมปฏิบัติเป็นประจำทุกวัน วันละ3 เวลา คือ 7-8 นาฬิกา 12-13 นาฬิกา และ 17-20 นาฬิกา สำหรับในวันอาทิตย์จักได้อาราธนาพระวิปัสสนาจารย์พระเถรานุเถระจากจังหวัดต่างๆมาแสดงธรรมเป็นกรณีพิเศษ ในช่วงเวลา 13-15 นาฬิกาเดือนละ2 ครั้ง สอบถามรายละเอียดได้ที่มูลนิธิศาลาพระราชศรัทธาโทรศัพท์ 2538822 และ 2525465
ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคารมุตตมันติ อิมัสสะธัมมปริยายัสสะอัตโทสาทายัสมันเตหิ สักกจังธัมโมโสตโบ ตี เป็นความจงใจตั้งใจ ของทุกรูปทุกนาม ที่ปรารภ แห่งการถวายบูชา ปฏิบัติเพื่อราบสักการะ เป็นถวายที่สุดของที่สุดคือสักการะบูชา ผลประโยชน์ตามมาตามอานิสงส์ของเราทั้งหลาย ประโยชน์ตนก็ได้ประโยชน์ส่วนใหญ่ก็ดี เพราะเราปฏิบัติหน้าที่ แห่งตนของตน เพื่อน้อมถวายเป็นอาราธสักการะบูชา ความดีงามที่เราปฏิบัติกันอยู่ อย่างนี้ต่อเนื่องกันมาไม่ขาดตอน มากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่โอกาสเวลาของพวกเราทุกคน ความตั้งใจก็ตั้งใจที่จะนำพา ปฏิบัติเพื่อถวายสักการะบูชา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และปฏิบัติบูชาความดีงาม ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นที่สุด ความดีงามที่ทุกคนประกอบกระทำ ย่อมได้ชื่อว่า ปูชาจะปูชนียานัง เอตมังคารมุตตมันติ เพราะเราได้ทำในสิ่งที่ควร ได้กระทำเป็นมงคลต่อการเกิดของเราทุกคน และมีประโยชน์อันใหญ่หลวงแก่เราทุกคน แปลว่า เราไม่พึงประสงค์ แต่เมื่อเราทำมันก็ได้ประโยชน์ อันใหญ่หลวงกับเราทุกทุกคน มีได้ประสงค์หรือประสงค์ แต่ลาภสักการะผลประโยชน์ก็ตามมา กับเราทุกหมู่เหล่าโดยไม่สงสัย เพราะความดีงามนั้นเกิดจาก จิตกุศลของเราทุกทุกคน ที่มีความตั้งใจเป็นอย่างเดียวกัน พระเดชพระคุณอาจารย์ท่านก็เมตตา ได้มาปรารภธรรมะตามที่ท่านได้ฟังแล้ว ก็เป็นแนวแห่งเราที่ตั้งใจปฏิบัติกันอยู่ ว่าโดยส่วน เมื่อเราลงมือกระทำ เราจะอยากได้หรือไม่อยากได้ เป็นว่าคือต้องได้ มันคือการปลูกต้นไม้ เมื่อเราตั้งใจปลูกต้นไม้ เราก็ได้ร่มเงาที่เย็น ได้บรรยากาศที่เย็น ได้สิ่งแวดล้อมที่เย็น เพราะเราปลูกต้นไม้ร่วมกัน ต่อการดูแลรักษา ก็ตั้งใจดูแลรักษาทุกรูปแบบ โดยทีมงาน นภาสายฟ้า โดยการจัดการให้เกิดความสะดวก โดยชวัชรกรอุดมวัฒนาถาวรและคณะ รับภาระต่อเติมเสริมความสะดวกให้เกิดขึ้น ในการดูแลรักษาต้นไม้ เป็นความดีงามร่วมกันทุกหมู่เหล่า เพราะเราทั้งหลายเป็นผู้สนับสนุน เป็นผู้ส่งเสริมให้มีการปลูกและรักษาป่า ตามเจตนาดั้งเดิมที่ตั้งใจไว้ดั้งเดิม ว่าศาลานี้นั้นต้องมีป่าล้อมรอบ ศาลานี้นั้น ต้องมีป่าล้อมรอบ ให้ก่อเกิดความร่มเย็นเป็นสุข ในรอบ 20 ปีผ่านไป การปลูกและรักษาก็มีต่อเนื่องกันมาไม่หยุดไม่หย่อน ความดีงามของเราก็ได้ปฏิบัติ เพื่อน้อมถวายเป็น ราชการะ ก็ดีงามมาตลอดรอดฝั่ง ประโยชน์ตนเราก็ได้ ประโยชน์ส่วนรวมเราก็ดี โดยแนวทางที่เราปฏิบัติถูก ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ในขอบเขตที่เหมาะสมกับเวลาที่ตั้งใจกันมา และตั้งใจกันอยู่ อย่างน้อยเราก็ได้ยินได้ฟัง สิ่งที่ควรได้ยินได้ฟัง ว่าเราบูชาผู้ที่ควรบูชา เรากราบผู้ที่ควรกราบควรไหว้ นี่เป็นกุศลอย่างยิ่งต่อเราทุกคน ย้ำจุดเด่น สถานที่เราก็ให้ สิ่งแวดล้อมก็เป็นใจ คำสั่งสอนพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ให้เราได้เดินตาม เพื่อถวายเป็นราชสักการะบูชาดี แห่งองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเราทุกหมู่เหล่า อันความตั้งใจจริงและจริงใจ ของเรานี้นั้น เป็นหลักประกันของการทำดี คิดดีพูดดีต่อเนื่องกันมาไม่หยุดไม่หย่อน ก็เชื่อว่าอานิสงส์ส่วนนี้ จะมีผลต่อตนและสังคมแห่งการอยู่ร่วมกันดีขึ้น เราเคยพูดอยู่ว่า ปลูกมะม่วงก็จะได้เป็นมะม่วง ปลูกมะนาวก็จะได้เป็นมะนาว ปลูกอะไรก็จะได้ผลเป็นอย่างนั้น บุญกุศลที่เราทุกคนมาร่วมกิจกรรม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม มุ่งตรงเป็นอย่างเดียวกัน บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บูชาความดีของในหลวงของเราทั้งหลาย ด้วยน้ำใจอันงามของทุกคน ที่ได้มาประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น ดังวันนี้เป็นต้น และพวกเราก็จะต่อกันไป อย่างตั้งใจกันไว้ ในรูปแบบของแนวการปฏิบัติ เราก็มีหลักการของพวกเราอยู่ว่า 1. เราทำวัดสวดมนต์เช้าเย็น 2. เราฟังอ่านฟังธรรมเช้าสายบ่ายเย็น 3. เราร่วมทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารเช้าถวายภัตตาหารเพล ตามความตั้งใจของเราทุกคน กิจกรรมหลักของการดำเนินปฏิปทา ก็เน้นย้ำ ดูลมหายใจเข้าออกเป็นหลัก สาธยายมนต์เป็นหลัก และนั่งฟังคิดตาม ก็เป็นหลักประกันของการเดินทางของพวกเราทุกคน ทางเดินที่ตรงที่สุดคือสงบระงับ ในรูปแบบของความตั้งใจของหมู่คณะ ถนัดอย่างไรสะดวกอย่างไร ก็จงปฏิบัติอย่างนั้น จะนั่งที่ท่านเคยนั่ง และนั่งตามที่เราสะดวกนั่ง แม้ตอนยืนเดินนอนก็พยายาม จงใจตั้งใจที่จะกำหนด ให้มีสติ รู้ชัดต่อการนั่ง รู้ชัดต่อการยืน รู้ชัดต่อการเดิน รู้ชัดต่อการก้าวไปเดินหน้าถอยหลัง แม้ที่สุดรู้ชัดต่อการพักผ่อนหลับนอนของตนเอง ลมเข้าออกของเรา รู้สุดท้ายคือดับสงบ เย็น วาง หายไปช่วงระยะ ความหยาบ ก็หมดไปเหลือแต่ความละเอียด จึงเรียกว่าพักกายพักใจของเรา ด้วยกิริยาบถได้ทั้งที่เราสะดวก ยืนเดินนั่งนอน เป็นกิริยาบถที่ควร ได้ปฏิบัติต่อเนื่องกันไว้ ความละเอียดของจิตของใจความละเอียดของข้อปฏิบัติของเราทุกคน ก็จะมุ่งต่อความเย็นความเบาความสบาย ง่ายต่อการรู้ รู้ต่อการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมของตน รู้ด้วยกิริยานั้นๆแห่งตนของตน โดยที่เราตั้งใจไว้ ว่าเราพิจารณาก่อนที่จะนำเสนอความคิด เราพิจารณาก่อนที่จะพูดจาอะไร เราพิจารณาดีแล้วค่อยกระทำสิ่งนั้นๆให้มีผลต่อเนื่องกับสังคม กิจกรรมที่เดินทางของชีวิตแห่งเราแต่ละวัน เราได้หลักประกัน โดยแนวทางเดียวกันตั้งแต่เช้าเลย ทำวัดสวดมนต์เช้าเย็น กิจกรรมทุกกิจกรรม มุ่งเพื่อบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มุ่งเพื่อน้อมถวายเป็น ราชการะ น้อมถวายบูชาความดีแห่งองค์พระบาทเจ้าอยู่หัวของเราทั้งหลาย บนเป้าหมายแห่งความดีงามของตน ประโยชน์เราก็ได้อานิสงส์เต็มๆมนุษย์ยอมรับเทวดายอมรับ ผลประโยชน์หรือลาภสักการะก็ตามมาโดยไม่อยากได้ก็ได้ เกินคาดเกินคิดเกินนึกเกินฝัน เป็นความสำเร็จที่เราตั้งใจกัน ธรรมะที่เราเดินทุกวัน ฉันทะพอใจต่อกิจกรรม วิริยะเพียรประกอบต่อกิจกรรม จิตจะเอาใจใส่สนใจต่อกิจกรรม วิมังสาใช้ปัญญาพินิจพิจารณา ต่อการได้ดูได้ฟังได้รู้ได้สัมผัส ให้ละเอียดชัดเจนต่อกิจกรรมแห่งตนของตน บนฐานแห่งอรรถแห่งธรรมที่เราตั้งใจกัน อุทานะสัมปทา เต็มไปด้วยความขยัน อารักขสัมปทา รักษามาตรฐานของความขยันของตนของตน เป็นหลักประกันกัลยาณมิตรตา เรามีเพื่อนนักปฏิบัติที่มุ่งอรรถมุ่งธรรมเป็นอย่างเดียวกัน สมานตตาการปฏิบัติของเรา ไม่มากแต่ก็ไม่น้อยคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลาย บนเป้าหมายที่เราตั้งใจกันไว้ บนทางเดินที่เราจะได้หลักการเดียวกัน มันลดพฤติกรรมเก่าๆมันละเลิกพฤติกรรมเก่าๆมันหยุดพฤติกรรมเก่าๆที่เราเคยเป็นเคยได้ สุดท้ายมันก็สยบด้วยเหตุด้วยผลของเราแต่ละคน ปัญญาอันละเอียดของตนก็ เข้าใจลึกต่อความตั้งใจแห่งเราแต่ละวัน การเดินทางเพื่อน้อมถวายเป็นราชสักการะบูชาความดี แห่งองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเราทุกคน เราได้ทำกระทำตรงนี้เป็นยอดแห่งความดีงามทั้งหลาย ซึ่งต่อติดจากการบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นเหตุ และน้อมถวายเป็นพระ ราชกุศล เป็นที่สุดแห่งความดีงามของเราทุกๆคน พึงตั้งใจกันไว้ ว่าเราจะพยายาม ให้นิ่ง กับการได้ฟัง แล้วก็นิ่งพิจารณา กับการได้ดูเราก็นิ่งพิจารณา กับการได้รับฟังรับรู้เราก็นิ่งพิจารณา และทำความเข้าใจกับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยอมรับว่ามีกฎเดียวกัน ชั่วคราว ชั่วประเดี๋ยวประดาว การเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นได้ทุกกับทุกคน ไม่ได้มีพิเศษบุคคลใดใครผู้หนึ่ง ไม่ได้มียกเว้นยกไว้ต่อผู้ใดใครผู้หนึ่ง มีลักษณะมีความเป็นธรรมกับตนของตน เราทุกคนจึงได้ทางเดินที่เป็นอริยมรรค อริยผล แนวทางที่เราเดิน ก็จะก้าวไปด้วยความละเอียดทุกข้อปฏิบัติ เราถือว่าเป็นทางเดินที่สมบูรณ์ที่สุด ที่เรามาสู่จุดนี้ เข้าใจ จุดเด่นของการเดินทาง อมิตรบูชาเราบูชา ข้าวปลาอาหารดอกไม้ธูปเทียน ก็ได้เต็มมรรคเต็มผลแม้อื่นใด จตุปัจจัยไทยธรรมไทยทานเราก็ได้บูชาด้วยความดีงามเต็มมรรคเต็มผล เป็นที่สุด ปฏิบัติบูชา ซึ่งเราก็มาสู่จุดเดียวกัน ว่าเรานิ่ง